ไอ้ที่พังอ่ะ ประชาชน เขาจะมาแก้กฎหมายให้จ้ะ ด้วยความรู้ความสามารถที่เขามี กลับไปดูนะว่าเขาอะมีความเก่งกาจสามารถยังไงถึงเข้ามาทำงานให้กับประเทศชาติ เขาว่าเสียสละให้คุณขนาดเนี้ย คนที่พังอะคือคุณ คนที่พูด เขาไม่พังหรอกเขามีตังค์แค่เขาไม่ทำก็ตายแล้วนะจ๊ะเขาบอก คุณก็จะกลายเป็นทาสของนักการเมืองที่มันแสวงหาผลประโยชน์จากตัวคุณเองอะอืม มีสมองแต่ไม่ตรองเลย เสียดายสมอง cerebrum cerebellum ไม่ทำงานเลย ตายละ <laughs> น่าสงสารจริงๆ คนไทย
ตีหนึ่งอ้ายเข้ามาในเวียงตีหนึ่งอ้ายเข้ามาคูเมืองโอ้โอ้อ้ายยังมาเหลือใจอ้ายปอบ่หัน